ครับผมก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะฮะกับผมก็คือ Toshihiro ที่ทำคลิปใน channel Toshihiro TV นะฮะซึ่งวันนี้ฤกษ์งามยามดีวันสุดท้ายของสิ้นปีแล้วเอ้ยอีกวันหนึ่งนี่หว่าก็ช่วงสิ้นปีนะฮะก็ได้ถือโอกาสรับเปิดเผยหน้าตัวเองครับที่มีน้องบอกว่าเฮ้ยเสียงพี่แม่งโคตรหล่อเฮ้ยหน้าตาพี่ต้องหล่อแน่นอนเลยกูเขาบอกครับมึงคิดผิดแล้วนะฮะหน้ากูก็เหี้ยๆอย่างเงี้ยแหละครับนะอ่ะ เข้าเรื่องดีกว่าวันนี้ผมจะมาเปิดแพ็ค ปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะมีอะไรบ้างครับผมนะก็มี บอลโลกสามสิบชื่อสองชิ้นศูนย์แปดแดงสองชิ้นไอ้ทุยศูนย์แปดแดงสามสิบชื่อสองชิ้นบอลโลก สามสิบ สองชิ้นแล้วก็หนึ่งศูนย์ยูฟ้านะฮะอีกสองชิ้นสามสิบชื่อแล้วเงินห้าล้านแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอน เขาว่ามันคุ้มนะคุ้มจริงปะ จริงไม่จริงไม่รู้ลองดูครับไปกดซื้อเลย ห้าหมื่น cash point ตีเป็นราคาฟูมันนี่ก็ห้าร้อยบาทเนาะอืมผมก็ไม่เสียตังค์หรอกผมมี Pudding Point นะฮะ อ่ะรีบเปิดเถอะใส่คลิปจะยาว อืม อ่ะ มาเริ่มที่อะไรดีอะเริ่มที่บอลโลกแล้วกัน หนึ่งสี่ ดับเบิลยู ซี ไป เปิดเลยเปิดเลยฮอกบาร์อะไรก็ได้ก็มาเฮ้อะ ใบแรกครับจัดมา อือหืออาเย็นละเบนนะฮะมีแสงล้านเจ็ดไอ้สัตว์จะคุ้มไหมวะตัวต่อไป เฮ้ย เออเฮ้ยลูกากู แม่ อ่ะก็ไม่รู้จะคุ้มไหมวะต่อไปก็เอานี่แล้วกัน ศูนย์หก สามสิบชื่อบอลโลกไป เฮ้ยอันนี้มันของใหญ่เอาเอานี่ก่อนหนึ่งศูนย์ฟ้าก่อนสามสิบชื่อเออ ไป กูอยากได้ด็อกเออด็อกบาร์เอาบวกสองนี่เถอะ ไปตัวแรก ชุบ ไมคอนแม่มีแสงว่ะสอง ไป เอ้ยไมคอนมาซ้ำเลยป้า โอ้ โอ้ ตัวต่อไปศูนย์แปดแดง ศูนย์แปดแดงตอนนี้ก็ตอเลสเนาะเออตอเลส ไป โจตอเลสมาตอเลส อืม ไปเลยโอ้ยลูก้าโมดริกสัตว์ ฮึบ เฮ้ยเปเป้ปะปะมุกนะฮะ กี่ล้านแล้วเนี่ย สิบเอ็ดล้านสิบเอ็ดสิบเอ็ดยี่สิบล้านได้แล้วมั้งเนี่ยไปศูนย์หก ดับเบิลยู ซี ตัวสุดท้ายแล้ว ไอสัตว์ วิเอล่าวะ ถ้าเป็นศูนย์หกเนี่ยต้องเป็นวิเอล่า มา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 ไอเชี่ยคอมมันค้างมาขอโทษด้วยนะครับ ไปตัวแรก มาโคเซ่ไว้โคเซ่ แหมมันต้องกระดิกนิ้วนะฮะอ่ะตัวสุดท้ายไป โอ้โหสตีเฟนเจอร์ราร์ดนะครับโอ้โหคุ้มไหมวะน้องๆ พี่ๆครับคุ้มไหมฮะ ไอ้สัตว์ไหนลองเช็คกี่ล้านนะจำไม่ได้ เงินห้าล้าน ห้าล้านมีอะไรบ้างนะ สิบเอ็ดยี่สิบล้านยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกอีกสิบสามสิบเจ็ดล้านสามสิบเจ็ดล้านสี่สิบสามล้านก็ถือว่าโอเคนะครับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะอ่าครับผมสำหรับผม Toshihiro นะฮะสำหรับช่วง Toshihiro พาลุยนะครับก็ เป็นไงครับ คุ้มไหมฮะคุ้มก็ดีครับคุ้มไหมน้องๆก็ว่ากันไปนะครับก็ตัดสินใจเอานะฮะ ครับผมสำหรับผม Toshihiro กับสู่ช่วงฮีโร่คุงพาลุยก็ขอลาแค่นี้แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ชอบฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ฝากกดแฟนเพจด้วยนะเอออ่ะสุดท้ายของสุดท้ายผมมี ของขวัญปีใหม่ซึ่งยังไม่ถึงหรอก ใครดูคลิปคนแรกเอาไปครับ โชคดีครับผม